ไหว้พระโดยไม่จุดธูปได้หรือไม่ เอ๊ะ หากเราต้องการบูชาพระ แต่ว่าไม่สะดวกจุดธูป แบบนี้ถือว่าผิดหรือไม่ แท้จริงแล้ว เราไหว้พระแบบไม่จุดธูปได้หรือเปล่านะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆ มาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยนะคะ เชื่อว่าหลายๆท่านที่เข้ามาฟังบทความนี้ คงเคยสงสัยกันว่า การบูชาพระ โดยไม่ต้องจุดธูปสามารถทำได้หรือไม่ หากเรามีข้อจำกัดในการจุดธูปบูชาพระควรทำอย่างไร หรือหากเราไม่จุดธูปและเทียนจะยังได้บุญอยู่หรือไม่ วันนี้เราอยากจะชวนทุกๆท่านมาไขข้อสงสัยเหล่านี้ไปด้วยกันค่ะ การจุดธูปนั้นนะคะถือว่าเป็นการบูชาพระด้วยของหอม ซึ่งความพิเศษของกลิ่นหอมของธูปนี้ จะไม่ทำให้ผู้สูดดมรู้สึกเกิดกิเลสแต่อย่างใด กลับช่วยทำให้จิตใจรู้สึกสงบและอยู่กับปัจจุบัน การจุดธูปบูชาพระของคนไทยเรานั้น จะเป็นการจุดธูปด้วย3ดอก ที่แสดงถึงการบูชาพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ส่วนการจุดเทียนนั้น ถือว่าเป็นการบูชาพระโดยแสงสว่าง จึงจะเป็นการจุดด้วยเทียน2เล่ม ตั้งบนเชิงเทียนทางด้านซ้ายและขวา การจุดธูปและเทียนนี้ ถือเป็นสิ่งที่คนไทยเรานิยมปฏิบัติกันมาอย่างยาวนาน แต่แท้จริงแล้ว การบูชาพระนั้นไม่จำเป็นต้องจุดทั้งธูปและเทียนเสมอไป โดยการบูชาพระนั้นแบ่งออกได้เป็น2แบบด้วยกันคือ แบบที่1 อามิสบูชา ก็คือการบูชาด้วยวัตถุ เช่นธูปเทียนดอกไม้ของหอม และวัตถุอื่นๆ การบูชาพระอย่างที่สองก็คือการปฏิบัติบูชา มันคือการปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า การสวดมนต์ รักษาศีล เจริญภาวนา และอื่นๆ ที่เป็นการปฏิบัติตามหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ณ โอกาสนี้ เราจะขอยกตัวอย่างบทสนทนาของพระอาจารย์เล็ก บ้านอนุสาวรีย์ที่เคยกล่าวเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างการบูชาพระ โดยการจุดธูปและเทียน และการไม่จุดธูปเทียน มาฝากทุกท่าน เพื่อความกระจ่าง และหวังให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อท่านผู้ฟังที่รักทุกๆท่าน คำถามมีอยู่ว่า เวลาไหว้พระที่หน้าหิ้งบูชา การไหว้ที่จุดธูปจุดเทียน และไม่ได้จุดธูปจุดเทียน จะมีความแตกต่างกันไหมคะ คำตอบก็คือ ต่างกันอยู่ตรงอานิสงส์ที่ได้รับ การจุดธูปเทียนเป็นการบูชาด้วยของหอมและแสงสว่าง มีอานิสงส์เพิ่มขึ้น นอกจากการบูชาด้วยดอกไม้ ก็ยังได้อานิสงส์ของการบูชาด้วยของหอม และแสงสว่างด้วย แต่ทว่าการจุดธูปเทียนนั้น จะทำให้การรักษาลำบาก อาจจะทำให้เกิดไฟไหม้ได้ เรามาเน้นใช้วิธีปฏิบัติบูชา คือการปฏิบัติถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา แทนอานิสงส์จะสูงกว่ามากมหาศาล อานิสงส์ของอามิสบูชา ก็คือการบูชาด้วยสิ่งของ ส่วนใหญ่ก็จะกลายเป็นเรื่องลาภยศเงินทอง แต่การปฏิบัติบูชานี่จะเป็นเรื่องของปัญญาความฉลาดในการตัดกิเลส หรือในการทำมาหากิน เพราะฉะนั้น อานิสงส์ของการปฏิบัติบูชาจะได้ยิ่งกว่า หรือว่าถ้าหากว่ากลัวว่าไฟมันจะไหม้ ก็ใช้ธูปเทียนที่ทำด้วยไฟฟ้า อย่างเก่งก็ช็อตดับไปเฉยๆ จะมีอานิสงส์ตรงบูชาด้วยแสงสว่างอยู่ แต่กรีคำถามต่อมาคือ แล้วอย่างนี้ก็ไปซื้อเทียนที่เขาทำหลอดก็ใช้ได้เหมือนกันไหมคะ คำตอบของพระอาจารย์เล็ก ใช้ได้เหมือนกันนะ ปลอดภัยกว่า เพลอแล้วไฟไม่ไหม้ด้วย อย่างเก่งหลอดขาดแล้วก็ดับ สุดท้ายเราเชื่อว่าหากคุณทำดี คิดดีพูดดี ย่อมมีแต่สิ่งดีๆ เกิดขึ้นกับตัวของคุณ หลักสำคัญของการบูชาพระนั้น อยู่ที่เจตนามากกว่าวัตถุ แม้คุณจะจุดธูปและเทียนถวายพระทุกวัน แต่จิตใจไม่ได้หันเข้าสู่ทางธรรมอย่างบริสุทธิ์ ก็ไม่อาจเกิดผลดีได้ 100% ตรงกันข้าม หากคุณตั้งใจปฏิบัติบูชา ระลึกถึงหลักคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่เสมอ ตั้งมั่น สวดมนต์ เจริญภาวนาด้วยใจที่บริสุทธิ์แท้จริง ย่อมต้องเกิดผลดีต่อตัวของคุณเองอย่างแน่นอนค่ะ เคยรู้สึกใช่ไหมว่าทำไมชีวิตบางช่วงดีๆแต่บางช่วงเกิดเรื่องร้ายๆถึงขั้นสบถในใจว่า ทำไมถึงซวยขนาดนี้ บ่าแล้วเพื่อเป็นการล้างซวย ก็หันหน้าเข้าวัดเข้าโบสถ์สวดมนต์ไหว้พระ พระทาน ปิดท้ายด้วยการออกมาทำบุญเอาเหรียญหยอดใส่ตู้ หรือเติมน้ำมันตะเกียงกับพระประจำวันเกิดของตัวเอง แม้จะเชื่อว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วตามกฎแห่งกรรม แต่ใจลึกๆบางครั้ง ก็แอบคิดว่ามีอะไรบางอย่างที่มีอำนาจมากเหลือเกิน จนสามารถทำให้ชีวิตของเราเจอทั้งเรื่องดีๆและเรื่องร้ายๆได้ เรา บูชาพระประจำวันเกิดไปทำไม ในสังคมไทย มีคนจำนวนมากที่นิยมบูชาพระประจำวันเกิดพร้อมสวดคาถาบูชาเชื่อว่าจะทำให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตป้องกันขจัดปัดเป่าเรื่องร้ายๆให้กลายเป็นดี แต่การบูชาพระพุทธรูปไม่ว่าองค์ไหนปางไหนต่างก็เป็นการระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ใช่หรือ แล้วทำไม เราถึงต้องบูชาพระพุทธรูปปางพระประจำวันเกิดด้วย พระพุทธรูปปางต่างๆเป็นเพียงเครื่องหมายแทนพระเคราะห์ ยังไม่ใช่ พระพุทธรูปประจำวันเกิดในความหมายที่รับรู้กันในปัจจุบันนี้ คติการบูชาของพระประจำวันเกิดเป็นการผสมผสานของพุทธศาสนาเข้ากับโหราศาสตร์ ตามคัมภีร์มหาทักษา ซึ่งเชื่อว่า มีเทวดาคอยปกป้องควบคุมดูแล ชีวิตของคนเราตั้งแต่เกิด และจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันทำหน้าที่ประกอบด้วย พระอาทิตย์ พระจันทร์พระอังคารพระพุธ พระฤหัสบดีพระศุกร์พระเสาร์พระราหูและพระเกศ เรียกรวมว่าเทวดานพเคราะห์ แต่ละองค์จะเข้าเสวยอายุหรือเข้ามาควบคุมดูแลชีวิตในระยะเวลาที่ไม่เท่ากัน โดยเทวดาทั้ง9นี้ มีต้นกำเนิดจากเทพเจ้าในศาสนาฮินดู เริ่มกันที่พระอาทิตย์ มีราชสีห์เป็นพาหนะ เสวยอายุ6 ปี ตามตำนานเชื่อว่า ถูกสร้างจากราชสีห์6 ตัว จึงมีกำลังพระเคราะห์เป็นเลข6 ต่อมาคือพระจันทร์ มีม้าเป็นพาหนะ เสวยอายุ 14 ปี ถูกสร้างจากนางฟ้า 15 องค์ จึงมีกำลังพระเคราะห์เป็น 15 ต่อมาพาน มีกระบือเป็นพาหนะ เสวยอายุ 8 ปี ถูกสร้างจากมหิงสาหรือกระบือ 8 ตัว จึงมีกำลังพระเคราะห์เป็นเลข 8 ต่อมาคือพระพุธ มีช้างเป็นพาหนะ เสวยอายุ 17 ปี ถูกสร้างจากช้าง 17 เชือก จึงมีกำลังพระเคราะห์เป็นเลข 17 ต่อมาคือพระฤหัสบดี มีกวางเป็นพาหนะ เสวยอายุ 19 ปี ถูกสร้างจากฤาษี 19 ตน จึงมีกำลังพระเคราะห์เป็นเลข 19 ต่อมาคือพระศุกร์ มีโคเป็นพาหนะ เสวยอายุ 21 ปี ถูกสร้างจากโค 21 ตัว จึงมีกำลังพระเคราะห์เป็นเลข 21 ต่อมาคือพระเสาร์ มีเสือเป็นพาหนะ เสวยอายุ 10 ปี ถูกสร้างจากเสือ 10 ตัว จึงมีกำลังพระเคราะห์เป็นเลข 10 ต่อมาคือพระราหู มีครุฑเป็นพาหนะ เสวยอายุ 12 ปี ถูกสร้างจากศีรษะผีขโมด 12 ตน จึงมีกำลังพระเคราะห์เป็นเลข 12 และสุดท้ายคือพระเกศ มีพญานาคเป็นพาหนะ เสวยอายุตลอดปี กำลังพระเคราะห์ที่ต่างกันข้างต้น ต่อมาภายหลัง ถูกนำมาใช้เป็นจำนวนรอบ ที่ใช้สวดคาถาบูชาพระประจำวันเกิดปางต่างๆนั่นเอง คติการสร้างพระประจำวันเกิดที่แพร่หลายในปัจจุบัน มีจุดเริ่มต้นในสมัยรัชกาลที่ 3 โดยการกำหนดปางพระพุทธรูปเพื่อวัตถุประสงค์ในการบูชาพระเคราะห์ ดังที่กล่าวไว้ในตำราสมุดภาพที่พระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าให้สมเด็จมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสชำระปางพระพุทธรูปขึ้นใหม่ ในตำราเขียนว่าเป็นรูปพระสำหรับบูชาพระเคราะห์ดังนี้ พระอาทิตย์ พระถวายเนตร พระจันทร์ พระห้ามสมุทร พระอังคาร พระไสยาสน์ พระพุธ พระอุ้มบาท พระฤหัสบดี พระนั่งสมาธิ พระศุกร์คือพระรำพึง พระเสาร์คือพระนาคปรก พระราหูคือพระป่าเลไล พระเกศคือพระสมาธิเพชร และพูดง่ายๆก็คือ นำพระพุทธรูปปางถวายเนตรมาเป็นสัญลักษณ์แทนเทวดาพระอาทิตย์ ฉะนั้นในช่วงแรกพระพุทธรูปปางต่างๆ จึงเป็นเพียงเครื่องหมาย แทนพระเคราะห์ยังไม่ใช่ พระพุทธรูปประจำวันเกิด ในความหมายที่รับรู้กันในปัจจุบันนี้ และหากจะกล่าวย้อนในวรรณกรรมสมัยกรุงศรีอยุธยา ก็จะมีกล่าวถึงพระปรางห้ามสมุทร ปางสมาธิ ปางรำพึง ปางถวายเนตร ปางไสยาสน์ ดังที่พบในโครงชะลอพระพุทธไสยาสน์ วัดป่าโมก จังหวัดอ่างทอง ที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศทรงพระราชนิพนธ์ขึ้น แต่ก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่า เป็นการสร้างในฐานะพระประจำวันเกิด แต่สันนิษฐานว่า สร้างขึ้นเพื่อบูชาพระเคราะห์ตามความเชื่อพราหมณ์ฮินดูที่มีอิทธิพลในดินแดนแถบนี้มานานแล้ว แต่ยังไม่ถูกกำหนด ให้มีฐานะเป็นปางพระพุทธรูปประจำวันเช่นกัน แต่ในสมัยรัชกาลที่ 4 เป็นต้นมา เริ่มมีพระราชนิยมในพิธีสร้างพระพุทธรูปประจำวัน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระราชบุพการี โดยสร้างพระพุทธรูปตามวันพระราชสมภพ เช่นพระพุทธรูปประจำพระชนวาร พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก เป็นพระพุทธรูปยืน ปางอุ้มบาท สมัยรัชกาลที่ 5 ได้สร้างพระพุทธรูปประจำพระชนมวาร พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นพระพุทธรูปปางห้ามสมุทร พระพุทธรูปประจำพระชนมวาร พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นพระปรางสมาธิเป็นต้น พระราชพิธีดังกล่าว แพร่หลายจากราชสำนักไปยังสามัญชนทั่วไป ผ่านธรรมเนียมการสร้างพระพุทธรูปประจำวันเกิด โดยทำการดัดแปลง ทั้งลดทอนและเพิ่มเติมให้เหมาะสมกับฐานันดรของตน เกิดเป็นคตินิยม บูชาพระประจำวันที่แพร่หลายในสังคมไทย มาจนถึงทุกวันนี้ ดังนั้นการกราบไหว้บูชาพระประจำวันเกิด จึงเป็นการบูชาเทวดาพระเคราะห์ของศาสนาพราหมณ์ฮินดู โดยบทสวดในศาสนาพุทธ เพื่อการสะเดาะเคราะห์เสริมดวง ไม่ใช่เป็นการกราบไหว้พระพุทธรูป ในฐานะเครื่องหมาย ระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า